ไม่สำเร็จเสียที ฉันมาทำอะไรที่นี่ คุณพี่ขา อ่าฮะฮะในที่สุดนะคะ คุณคุณพี่ก็โดนคุณน้องป้ายยาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะรักติ้งเหลือเกิน รักติ้งจังเล
เห็นไหมเสร็จโจรเลย
ย รักติ้งจังเลย
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ดิฉันได้มรดกของนางสองไร่วิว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 บอกแล้วนางบอกว่าทำดีนะคะ ดิฉันทำดีนางจะมีอีกนะคะดิฉันก็แบบว่าตายแล้ว สมแล้วนะคะ ที่ดิฉันไปมนต์ดำที่เขมรมานะคะ ดิฉันไปณหน้าทองมาค่ะ
ห้ามเนรคุณเด้อ
ขอบ ไม่ค่ะคุณพี่
อืม
คุณพี่คะนี่นี่ฟังเสียงสิ
ทำเสียงนะ
คุณพี่คะนี่ต่อไป
ไม่เอาเอาเสียงจริงใจเอาเสียง
คุณพี่คะ
ได้เลยได้เลย
โอเค เอ่อโอ้ thank you so much นะคะเดือนหน้า
เออขอบคุณเออ
see you next month
เออใช่แล้วใช่แล้วคุณโอเดือนหน้ามาเพราะว่าพี่เดี๋ยวพี่กำลังแต่งบ้านช่วงนี้แหละ เออของพี่จะเริ่มทยอยมาแล้วแล้วเดี๋ยวมาขอบคุณนะคะสำหรับจัดการเรื่องเอกสาร
อ่า โอเค
พี่จะได้ไม่เหนื่อยมากขอบคุณค่ะ
ว้าวว้าวเชียงใหม่นี้ตายแล้วดิฉันเป็นคนสีเชียงใหม่ แต่ว่าดิฉันมีที่ดินที่เชียงใหม่วิดวิวโอเคนะคะโปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านเชียงใหม่ป่าแตดอ๋อไม่ใช่ป่าแดดนะคะ
มาแดดมาแดด
โอเคค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะพี่ดูสิ บ่อน้ำเป็นของติ้ง
ใช่ไหมไอ้พร้อมไอ้เนี่ยบัวขอบกระด้งด้วยชอบไหมอ่ะ
เอาก็มันตัดมาพอดีอ่ะ ช่วยไม่ได้อ่ะ นี่ตรงนั้นเป็นมุมที่ตัดเป็นที่ของติ้งนะคะ พี่แมว ตกลงเอาหลังนี้ติ้งอยู่ก่อนนะหรือจะตรงไหนมุมนั้น
ตรงแถวแถวมุมเนี้ยหรือไม่ก็ติ้งก็จะกับประชันหน้ากับพี่ก็ได้ตรงเนี้ย
เผชิญหน้ากันติ้งโมโหติ้งปิดบ่อเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
เออ
นี่บัวกระด้งนะคะ
เดี๋ยวเราเราเราแบ่งคนละครึ่งกันไปตรงกลางบ่อนะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ คุณโฉนดเป็นของดิฉันแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะอุ้ยทำไมล่ะ
อ้าวก็ช่วยไม่ได้นะคะ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องมาซื้อเดี๋ยวฉันขายให้ค่ะ ครึ่งที่ตรงนี้
ยังไม่ทันไรเลยอีเนี่ยละคุณ
<laughs> นี่ดิฉัน ตรงนี้ก็ใกล้กันนะแต่ว่าตรงนู้นมันก็สบตา
เออ พูดพูดถึงว่านะถ้าถ้าตรงตรงข้ามกันมันก็สวยนะแต่ว่าถ้าเยื้องมาก็ดีอะให้ได้เห็นให้ได้เห็นวิวบ่อน้ำไง
ฉันสักหน่อย ไม่ติ้งจะทำหลังเล็กๆติ้งทำเล็กๆทำเล็กๆ
เออ
ไม่ได้ทำหลังใหญ่ เพราะว่า จริงๆจริงๆไม่ทำก็ได้นะ
ทำใหญ่กว่าสตูดิโอหน่อยนึงหรือว่าประมาณสตูดิโอติ้ง
สตูดิโอก็พอแล้ว
โอเค
จะเอาเล็กกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากดิฉันก็จะมายึดค่ะ คุณไม่อยู่คุณไปต่างประเทศบ่อยดิฉันก็มายึดสิคะ
<laughs> เออชวนชวนโอมาใช่ไหม
โอ้ thank you นะจ๊ะ done นะคะ all done thank you so much
เออ ขอบคุณค่ะคุณโอ
จ้า
มีคนช่วยพี่ดูแลที่และพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> เสร็จ เสร็จโจร <laughs> โอเคมา
เสร็จ โอ้ย ห้ามเนรคุณนะ
โอเคค่ะ ไม่ได้ละคุณ
ค่ะ
ไม่เรียนแบบอีหนิงค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้นะคะฉันก็ มายังที่ที่ ดิฉัน ได้รับ สองไร่นะคะ ดิฉันจะมาอยู่ณที่แห่งนี้นะคะ ดิฉันจะมาอาทิตย์ละครั้งนะคะตอนนี้ดิฉัน ได้ตั๋วยาวแล้วนะคะ เห็นไหม นี่มีเป็ดด้วยนะ มีห่านด้วย ดินแดนในฝันเลยนะคะ มีหมามีแมวมีห่าน มีนั่นมีนี่นะคะ หมักย่ำไงอุ้ย กินได้ด้วยเนาะนี่ อร่อยไหม จืดแล้วเหรอ จบข่าว ดิฉันจะให้ดูนะคะว่า ดิฉันได้ตรงไหนนะคะ ขอบคุณคุณโอนะคะสำหรับ เรื่องราวเอกสารต่างๆที่เตรียมมาให้ดิฉันทำนะคะ ดิฉันก็ได้จัดการ ไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะนางเอกนางยกให้ดิฉันนะคะฝั่งนี้ เห็นว่ายังมองใหญ่อ่ะ อืม มุมนั้นค่ะก็ของดิฉันค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ แล้วอยู่ฝั่งนี้ตัดมา อืมเปิดประตูเข้ามา แล้วก็ตัดมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไปมุมนั้น สองไร่ สองไร่นะคะ อันนี้เป็นบ้าน center กลาง ที่ ดิฉันมานอนได้แต่ว่าไม่อยู่ในเขตแต่เดี๋ยวพี่เขาจะสร้างให้หลังเล็กๆนะคะ เขาบอกว่านอนไปก่อน ถ้าไม่อยากไป ถ้าอยากจะมีเป็นของตัวเองเดี๋ยวเขาจะสร้างให้เท่ากับสตูดิโอเขาจะบอกว่าดิฉันบอกว่าไม่อยากได้หลังใหญ่ค่ะดูแลยากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในเขตบ้านดิฉันนะคะ ต่อไปทะเลาะกันดิฉันจะกั้นรั้วนะคะไม่ให้นางดูบ่อน้ำนะคะ อันนี้ บ้านอยู่ในเขตนอกพอตัดออกมาละมันแหว่งเข้ามาเนี่ยเป็นของดิฉันพอดีฝั่งนี้นะคะ วาสนาอีหมาน้อยโอ้เย่ ไปดูดีกว่า อันนี้นะคะเป็นบ้าน ที่ดิฉันจะมาอยู่อาศัยพักผ่อน ซึ่งดิฉันจะต้องมาดูแลที่ของดิฉันนะคะ บ้านดิฉันเองค่ะดิฉันยึดค่ะหลังนี้ แต่ว่าอยู่ในโฉนดนะอยู่ไปก่อน ส่วน บ้านหลังน้อยปลูกตรงนู้นค่ะดิฉันจะปลูกตรงข้ามนางนะคะ นางให้งบมาแล้วนะคะ ตรงนี้ดีกว่า ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นหรอกอันนี้รู้มานานแล้ว ดีใจค่ะดีใจค่ะ อิจฉากูเหรอ ตายค่ะตายไปเลย